สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พามาดูรูปเหมือนปั๊มหลังเตารีดรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ อำเภอกุยบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่แกะได้เหมือนหลวงพ่อมากเลยนะครับ เพราะว่า นั่งเต็มองค์เนี่ย เห็นไหมลักษณะเหมือนหลวงพ่อยิดมากเลยนะครับ แล้วก็รุ่นเนี้ยมีต่อโคนนะครับไว้ด้าน นี่ครับ ขวามือเราเข้าซ้ายของหลวงพ่อนะครับ เป็นยอยักษ์อยู่ในระฆังนะครับ ก็น่าจะย่อจากคำว่ายิดนะครับ ยอยักษ์เนี่ยเห็นไหมยอยักษ์อยู่ ในระฆังเลยนะเห็นไหม แล้วพิมพ์ทรงเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะต่อโคนลึกมากนะรุ่นเนี้ย ก็รุ่นเนี้ยมีสองพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้างในโอกาสนะครับ ที่ระลึกสร้างหอระฆังนั่นเองนะครับนี่ครับ ก็เป็นรูประฆังนะก็ สร้างที่ระลึกระฆังก็รูประฆังแล้วก็มียอยักษ์นะสำหรับโค้ดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นพิมพ์เตารีดนะแล้วก็หน้าตาของหลวงพ่อเนี่ยคมชัดนะครับสำหรับรุ่นเนี้ย ผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นพระกล้องนะครับเป็นพระนอนกล้องเดี๋ยว ถ้าได้พิมพ์เล็กมาก็จะเอามาให้ดูอีกนะครับนี่ได้พิมพ์ใหญ่มาก็เอาพิมพ์ใหญ่มาให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะ นี่นะ ด้านหลังของพิมพ์ใหญ่นี่จะมี run number นะ เหมือนว่าพิมพ์เล็กจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมได้มาก็จะเอามาให้ดูอีกทีนะ นี่ครับจะต่อโค้ด run number ทุกองค์นะครับก็ชัดเจนนะจำนวนการสร้าง ชัดเจนนะถ้าเพื่อนๆไปเจอเนี่ยไปเจอในกองเดียวกันเนี่ยแล้วก็ปรากฏโค้ดเหมือนกันนี่ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เกนะครับเพราะว่าทอดพิมพ์ไปเนี่ยโค้ดก็จะเหมือนกันทุกองค์นะครับถ้าองค์ไหนไม่มีโค้ดก็อย่าไปเล่นเลยนะครับเล่นที่มีโค้ด run number แล้วก็ด้านหน้าต่อโค้ดระฆังก็จะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่า รุ่นนี้ก็ไม่ใช่พระเก่าอะไรมากนะครับแต่ว่าพุทธคุณสูงนะครับหลวงพ่อยิดท่านเก่งมากนะครับ เป็นพระที่มีเมตตานะครับ ท่านก็ดังเรื่องปลัดขิกด้วยนะครับสำหรับใครที่หาปลัดไม่ได้ก็ใช้รุ่นพวกนี้แทนได้นะครับเพราะว่าก็พุทธคุณหลวงพ่อเสกเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมก็ให้ดูทุกมุมนะเพื่อน นี่ดูทุกมุมนะดูหน้าชัดๆนะจำหน้าว่าเป็นพิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้ หน้าตาท่านอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เนี่ยแต่ละโค้ดเนี่ยลักษณะนี้นะยอยักษ์อยู่ในระฆัง จำโค้ดให้แม่นนะเดี๋ยวผมก็จะส่องเก็บรายละเอียดอีกที ให้เพื่อนๆจำตรงนี้จำผิวไฟก่อนนะ เห็นไหมผิวไฟของพระเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์นะครับจะออกส้มๆนะ นี่ครับ แล้วตัวตัดรุ่นนี้นะตัดขาดครึ่งใบนะครับไม่ตัดเต็มใบนะเพื่อนๆครึ่งใบ นี่เห็นไหมครึ่งใบนะ เต็มใบนี้เพื่อนๆก็อันตรายนะเพื่อนๆดูไว้เป็นครึ่งใบนะ นี่ครับ แล้วด้านหลังเนี่ยยันเนี่ยตึงๆคมๆนะครับคมชัดเห็นไหม ยันเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะสำหรับรุ่นเนี่ย แล้วโค้ดเนี่ยตอกลึกๆในเลขหกเนี่ยมันมีเสี้ยนเลยนะ เนี่ยก็เป็นธรรมชาติของพระแท้นะเห็นไหม เนี่ยองค์ประกอบของพระแท้เนี่ยเขาจะมีตะไบเก็บงานเล็กน้อยก็เพราะมันปิ้นอาจจะปิ้นเยอะนะเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยเพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยนะว่าตัดขาดครึ่งใบเนี่ยมันจะปิ้นหลังเยอะนะครับเนื่องจากพระเนี่ยตัดไปแล้วมันฉีกเอานะมันไม่ได้ตัดสุดถ้าตัดสุดเนี่ยจะปิ้นหลังไม่เยอะนะครับแต่ถ้าปิ้นเยอะๆมากเข้าเนี่ยช่างก็จะตะไบเก็บ เพื่อนๆจะเห็นรอยนะว่ามีตะไบเก็บไป เนี่ยเก็บ ตะไบเก็บไปนะเพราะมันปิ้นเยอะเนี่ยมันจะไม่สวยนะสำหรับช่างสมัยก่อนเนี่ยแต่ถ้ามันปิ้นเยอะๆนี่ก็ดูได้หลายแบบนะถ้ายิ่งปิ้นเยอะนี่ก็ยิ่งดูง่ายเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับมันก็สองกรณีนะสำหรับช่างคือไม่สวยสำหรับเราคือแท้ดูง่ายนะสำหรับพระปิ้นเยอะๆ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะ ให้ส่อง องค์จริงนะครับว่า เจาะเหล็กแล้วเป็นยังไงนะดูหน้าท่านก่อนนะพระ เห็นไหมหน้าท่านเนี่ยคมชัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมคมชัดเลยนะครับ โค้ดเห็นไหม โค้ดนี่คมชัดนะครับเห็นไหม ตอกเป็นโค้ดตอกคมชัดนะครับแล้วเส้นรัศมีต่างๆเนี่ยที่เกิดจากการปั๊มกระแทกเนี่ยเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ แต่ให้จำโค้ดให้แม่นนะโค้ดตัวนี้ เนี่ยโค้ดตัวนี้นะครับ เนี่ยโค้ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ จำโค้ดให้แม่นก็ดีมีใช้ไว้ครึ่ง เนี่ยเห็นไหม ตัวอักษรเนี่ยเห็นไหม คมชัดนะครับเนี่ยนะครับตึงๆนะ คมๆนะ เนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะเห็นไหม ตัวอักษรเนี่ยจะคมชัดตึงๆนะครับเป็นแท่ง มันจะไม่บี้แบนนะเนี่ยดูที่สังกติวันนั้นเห็นไหม จีวรพูดผิดนะเนี่ยจีวรของท่านที่เอามาเนี่ยเส้นเล็กๆ เป็นเส้นเนี่ยตรงๆนะครับไม่ตันนะเห็นไหมว่ามันลึกลงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม การวางมือวางอะไรเนี่ยนะคมชัดนะครับ เห็นไหมคมชัดนะครับ มีมิตินะมีความลึกเนี่ยมีความลึกต่างๆออกไป ก็คือว่าพระเนี่ยต้องดูให้มันมีมิตินะครับ ย้ายมันตื้นนะครับเนี่ยนะจีวรเลยเนี่ยมีมิติความคมชัด เห็นไหมเนี่ยแกะเนี่ยได้คมชัดนะครับสวยงามนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงคอท่านเนี่ยเห็นไหม มีเส้นวิ่งเฉียงๆไปนะเห็นไหม นี่ก็เป็นจุดพิจารณาแทเกได้หมดเลยนะครับ แต่ให้จำว่าตาท่านเนี่ยกลมๆเป็นเม็ดนะครับแล้วลึกคมชัด เนี่ยหูเห็นไหมหูคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์เนี่ยเห็นไหม พระอย่างเงี้ยเนี่ยผิวไฟเนี่ยจะออกสีนี้นะครับเนี่ยจำผิวไฟนะจะออกม่วงๆส้มๆปนกันไปนะครับ แล้วโค้ดเนี่ย ผมพระมีโค้ดเพื่อนๆก็จำโค้ดไปได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นโค้ดตอกเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยความลึกความคมเนี่ย จำลักษณะโค้ดแล้วก็ดูโค้ดด้วยให้มันเป็นโค้ดตอกนะเนี่ยจำโค้ดให้แม่นนะตัวนี้เห็นไหม เนี่ยตัวนี้เห็นไหม ไม่ชัดว่ะนี่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวนี้นะเพื่อนๆดูว่าเป็นโค้ดตอกแล้วก็ตัวนี้นะ มันมีความคมใช่ไหมตรงสั้นเนี่ยเห็นไหม ก็คือตอกลงไปอ่ะเพื่อนๆจะดูให้มันเป็นโค้ดล่อนะ ให้มันตอกลงไปนะเพื่อนๆเห็นไหมหลวงพ่ออะไรพวกนี้เห็นไหมคมชัดนะครับ มันจะไม่ตื้นเบอร์เลย พระแท้เนี่ย มันจะต้องคมชัดนะเนี่ยเห็นไหมนิ้วการแกะการวางมืออะไรเนี่ยเห็นไหม แกะได้คมชัดมากนะครับไม่ตื้นเบอร์ เห็นไหมการวางมือวางแขนเห็นไหม มันจะตึงๆนะครับกับผิวเหรียญเนี่ยเห็นไหม เขาดูเนี่ยเขาดูความตึงนะครับ เห็นไหมว่ามันตึงกับผิวเหรียญเลยนะ เห็นไหมรอยมือกับมือแขนครับท่านกับผิวผาย มีเส้นเสี้ยนเกิดจากการปั๊มกระแทกเกิดขึ้น เห็นไหมเนี่ยก็คือจุดดูนะ เห็นไหม ขอบตาท่านเนี่ย มีเขาแกะเนี่ยเขาแกะเห็นไหมแกะเป็นคลิปเป็นรอยย่นของใบหน้าเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆคลิปเนี่ยเห็นไหมมันก็ต้องมีรอยอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมหูเนี่ยเห็นไหมเขาแกะหูออกมาเนี่ย มันมีความคมใช่ไหม นี่ครับคือความคมชัดนะ หน้าท่านเนี่ยจำให้มันแม่นนะให้มันเป็นหน้านี้นะ เนี่ยให้เป็นหน้านี้ นี่ครับ เป็นจุดที่ดูง่ายๆนะหน้าท่านเนี่ยจำให้แม่นนะ ประมาณนี้นะ จำหน้าให้แม่นนะเพื่อนตากลมเป็นเม็ดนะ ดูไม่ยากนะรุ่นนี้ ตัวอักษรต่างๆเนี่ยเห็นไหมคมชัด โค้ดเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ยล่องจีวรล่องมือเลยเห็นไหมให้ตึงๆอย่าเหี่ยวย่นนะ เนี่ยมือเนี่ยลึกลงไปเลยเห็นไหม นี่คือจุดที่พิจารณาเห็นไหมตรงจีวรท่านนี่เห็นไหม มีเสี้ยนเกิดขึ้นนะครับเนี่ย แล้วจำวรรณะของกระไลให้แม่นๆนะครับ ก็มีชัยไปว่าครึ่งเหมือนเดิมนะครับนี่นะคลิปแมลงทับเนี่ยเห็นไหมเป็นลักษณะเด่นของรุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นผิวเขาเรียกว่าน้ำมันกาฬนะครับ ตัวอักษรเนี่ยนะ ตั้งเป็นแท่งเลย เห็นไหม มีองศากับพื้นเหรียญ คือจุดที่เขาใช้พิจารณากันครับ นี่เห็นไหม คมชัดเห็นไหมผิวไฟแดงๆลายๆเนี่ยนะคือจุดที่ทำให้เป็นผาแท้ดูง่ายนะ คราบออกไซด์ต่างๆเนี่ยเห็นไหม มันก็ต้องปรากฏอยู่เล็กน้อยไหม เนี่ยถึงผาจะเป็นผากล้องก็ตามนะเห็นไหม มันโดนน้ำนิดหน่อยเนี่ยผาเนี่ยเนื่องจากเป็นทองแดงเนี่ยก็จะเกิดออกไซด์เล็กน้อยนะ ถือเป็นธรรมชาติที่ควรจะมีนะครับ หน้าตาเนี่ยติดคมชัดนี่เห็นไหมลึกๆคมๆชัดๆดูไม่ได้ยากอะไรนะครับ เห็นไหม ปากนี่แกะได้คมชัดมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ดูไม่ยากนะครับหลวงพ่อยิดรุ่นเตารีดเนี่ย เป็นปั๊มรุ่นแรก รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกของท่านด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวตัดขาดครึ่งใบเห็นไหม ขาดครึ่งใบตลอดเลยนะเห็นไหม ตัดไม่เต็มนะเพื่อนๆ ครึ่งใบตลอดเลยไหม เห็นไหมครึ่งใบนะ เต็มใบนี่ก็ดูให้ดีๆนะครับผมว่าน่าจะเก๋นะ มันต้องครึ่งใบนะ เห็นไหม ครึ่งใบตลอดนะครับ เนี่ยก็คือธรรมชาติของพระเทนะครับ เรามาดูด้านอีกข้างกันบ้างนะครับ เห็นไหมอีกข้างก็ครึ่งใบนะครับนี่เห็นไหม มันจะไม่ตัดเต็มใบนะครับ ตัดเต็มใบก็ชักอันตรายนะครับ เนี่ยครึ่งใบตลอดนะครับ ครึ่งใบเนี่ยปิ้นหลังก็ต้องเยอะนะครับแต่ว่า รุ่นนี้น่าจะสบายเก็บนะครับ เลยไม่มีปิ้นหลังให้เห็นนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าฉีกขาดค่อนข้างที่จะเยอะ ตัดไปไม่สุดนะครับ ถ้าตัดสุดนี้ก็ให้ระวังไว้เลยนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ นี่ประมาณนี้นะตัดครึ่งใบนะ มันจะเป็นสายๆอ่ะเพื่อนๆที่เรียกว่าครึ่งใบเนี่ยมันก็คือเป็นสายๆ ตัดไปหน่อยแล้วเป็นสายด้านหลังเนี่ยก็คือครึ่งใบนะ พอมีดลงไม่สุดถ้ามีดลงสุดมันก็จะ ไม่มีสายเกิดขึ้นนะ ประมาณนี้นะสำหรับด้านข้าง ต่อมานะครับเราจะมาดูด้านหลังนะครับ สำหรับรุ่นนี้ด้านหลังมี run number กับโค้ดนะครับก็ต้องดูให้เป็นโค้ดตอกนะ ตามฉบับนะครับถ้าเป็นโค้ดรอแล้วเจอแม่งหลายๆองค์ซ้ำๆกันนี่ก็ วางไว้กับพี่นะครับชักอันตราย เนี่ยดูว่าเป็นโค้ดตอกนะ run number เนี่ยย้ายเลขซ้ำกันนะครับไปเจอในกองเนี่ยย้ายเลขซ้ำกัน เจอเยอะได้ครับแต่เลขห้ามซ้ำ เนี่ยครับ ดูเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม ว่าเสี้ยนในโค้ดเนี่ยเห็นไหม จะต้องเกิดขึ้นนะเพราะเกิดจากการตอกลงไปในเนื้อพระนะครับเห็นไหมว่าเลขสูตรเนี่ย เสี้ยนพึบเลยนะครับ เนี่ย จุดพิจารณาง่ายๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม เลข6เห็นไหมเสี้ยนเยอะเลยครับ เลข3ก็เกิดเสี้ยนในองค์พระเห็นไหม เลข6เนี่ยดูง่ายเลยนะครับเสี้ยนเกิดเนี่ยเราก็แง่นดู แง่นดูให้มันเกิดความคมลงไปให้เป็นการตอกนะครับ เนี่ยยามันล่อนะถ้ามันล่อเนี่ยมันคือเอาพระแท้ไปทอดมันก็จะเหมือนกันทุกองค์นะเราโค้ดเนี่ยดูโค้ดจะเหมือนกันนะเพื่อนๆนั่นแหละแท้แล้ว นี่เห็นไหม ตัวอักษรนี่ก็จะคมชัดธรรมชาตินะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆดูเนี่ยยันเนี่ยเห็นไหมตึงๆนะครับคมๆชัดๆเนี่ยนะทุกตัวอักษรเนี่ยจะคมชัดมากนะครับสำหรับพระปั๊มเนี่ยเพราะนี่มันไม่ใช่พระหล่อนะครับนี่คือปั๊มรูปเหมือนปั๊มนะครับคือก็คือเหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ แต่ทำเป็นลักษณะเหมือนพระหล่อแต่เอาไปปั๊มนะครับนี่นะ ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ เห็นไหมก็ต้องคมชัดเหมือนพระปั๊มนะเพราะเกิดจากการปั๊มกระแทกลงไป เห็นไหมเลข6เนี่ยเสี้ยนพึบเลย เพื่อนๆดูมุมนี้เห็นไหมจะเห็นเสี้ยนในเลข6เลขในเลข3ก็เกิดเสี้ยนตรงขอบค้างลึกลงไป นี่คือจุดพิจารณาแท้กีอย่างง่ายที่สุดเลยก็คือโค้ดนะครับ ส่วนความคมนี้เราก็ดูได้นะเห็นไหม ว่ายันต่างๆเนี่ยมีองศากับพื้นเหรียญมีความตึง ไม่เหี่ยวย่นนะครับ แล้วถ้าพระเกไม่ดีเนี่ยมันจะบวมนะครับ บวมเป็นไงบวมเนี่ยมัน เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเอาเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยบวมเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเป็นภูเขาเลยนะ คือพื้นมันจะบวมขึ้นมาเห็นไหมว่าพื้นมันเรียบตึงเนี่ยสำหรับพระแท้นี่เห็นไหม ด้านหลังเนี่ยยันเนี่ยเรียบเลยเห็นไหมมันจะไม่บวมขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้นะ ใครถามว่ามันบวมเป็นยังไงนะนี่ เห็นไหมว่ามันตึงนะครับเนี่ยตึงลงไปเลยนะยันต่างๆเนี่ยตึงคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะเนี่ยเลข6เนี่ยเห็นไหม ว่ามันคมชัดเนี่ยตั้งเป็นแท่งเราดูแง่นดู ให้ดูทุกมุมนะพระเนี่ยเห็นไหม ดูทุกมุมเนี่ยเราก็จะเห็นความคมความตึงนะว่ามีองศากับพื้นเหรียญของพระ เนี่ยว่าโค้ดเนี่ยมันลึกลงไปยังไงนะครับถ้ามันรอเนี่ยมันจะไม่มีความคมตรงขอบนะครับสำหรับโค้ดรอเนี่ยแต่โค้ดตอกเนี่ยเห็นไหมว่าขอบจะมีความตึงและมีเสี้ยนอยู่ใน ขอบเพราะมันปั๊มมันเอาโค้ดมาตอกลงไปเนี่ยมันจะเกิดเสี้ยนด้านข้างของการตอกนะครับเห็นไหมจะเกิดเสี้ยนวงวนบางองค์ก็จะเนี่ยเลขศูนย์เห็นไหมจะเกิดเสี้ยนเป็นวงรอบเลยเพราะมันเกิดจากการโค้ดมีรอยไงตอกไปก็จะมีรอยอย่างนั้นนะครับ เนี่ยความคมที่เกิดขึ้นเนี่ยคมชัดมากนะครับ แล้วจำวรรณะผิวเหรียญให้ดีนะครับเนี่ยผิวเหรียญเป็นวรรณะอย่างนี้ครับออกแดงอมส้มนะครับนี่เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหม เนี่ยแล้วคราบออกไซด์ต่างๆที่เกิดจากการปั๊มกระแทกเนี่ยคราบบล็อกเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นเห็นไหม ก็เป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมเนี่ยคราบบล็อกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็จะทำให้รู้อีกครั้งหนึ่งนะว่าเป็นพระเดิมนะเพราะถ้าเราล้างเนี่ยมันจะไม่เกิดคราบพวกนี้เลยนะมันจะหลุดออกนะคราบออกไซด์พวกนี้ เราก็ดูความคมความชัดดูความเดิมได้นะประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับ ก็หลวงพ่อยิดก็รุ่นเตารีดปั๊มรุ่นแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีพิมพ์เล็กมาเดี๋ยวก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ดูพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆจำโค้ดให้ดีนะครับโค้ดตอกตัวนี้นะครับ นี่นะจำให้ดีนะ นี่นะครับเพื่อนๆ โค้ดตัวนี้นะครับเห็นไหมระฆังยอยักษ์ยิด นี่ต่อคมๆนะครับ ครับก็ เตารีดปั๊มรุ่นแรกก็ดูประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ถูกใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาพระแท้พระเดิมมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีพระกีนะครับพระกีก็จะบอกพระกีนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับลากันไปก่อนครับ